ที่ห้องทำงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายกแจ๊ส พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เปิดกรณีนายนมัสนัน หลีนวรัตน์ หรือว่าฟลุ๊ค สส.ปทุมธานี พรรคเพื่อไทย ลูกชายนายกฤษดาหลีนวรัตน์ หรือนายกเบี้ยว อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี ได้เคลื่อนไหวเพจ Facebook ส่วนตัว ซึ่งบางโพสต์ มีข้อความเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และบางโพสต์ได้ท้าทายว่า กูไม่กลัวมึง ไอ้เจ บิ๊กแจ๊สกล่าวว่า ตนว่าเราอย่าไปให้ค่าตัวเจ ก็มีตั้งเยอะแยะ แล้วแต่คนจะคิดว่าเป็นเจไหน ตนไม่วิตกกังวล แล้วสิ่งที่ออกมาเป็นภาพแบบนี้ทุกอย่าง อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะคิด จะเข้าใจ จะมองในรูปแบบไหน ในส่วนตัวผมเองจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ ขออย่างเดียวว่าผลแพ้ชนะออกมาแล้ว ขอให้ผู้ที่ชนะการเลือกตั้งแล้ว ขอให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานี ผมอยากเห็นปทุมธานีเดินหน้าไปพร้อมๆกัน ที่สำคัญตอนนี้โรคระบาดกำลังร้ายแรงมาก ทั้งโควิด ทั้งไข้หวัดใหญ่ ส่วนคนที่มาโจมตีเรื่องวัคซีน ต้องเรียนนิดหนึ่งว่าการที่อบจ.ปทุมธานีตัดสินใจดำเนินการตามระเบียบเพื่อซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์ ฉีดให้พี่น้องชาวปทุมธานีทั้งหมดนั้น เป็นไปตามมติของคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อของจังหวัดปทุมธานี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน มีมติที่ประชุมให้อบจ.จัดซื้อ เพราะฉะนั้นอบจ.จึงได้หารือกับทางสาธารณสุขแล้ว และทางสาธารณสุขแจ้งตัวเลขมาว่าน่ากลัว ซึ่งอยากให้ประชาชนสนใจกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมากกว่า ผมขอให้พี่น้องรีบไปฉีด เพราะว่าวัคซีนตัวนี้ไม่ใช่ว่าฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วจะมีภูมิคุ้มกันทันที ภาษาแพทย์เรียกว่าต้องให้เวลาขึ้นภูมิ กว่าจะขึ้นภูมิหรือมีภูมิต้องใช้เวลา 15 วันถึง 30 วัน รีบฉีดตอนนี้ ตัวเลขสาธารณสุขคำนวณแล้วว่าในเดือนมิถุนายนกับเดือนกรกฎาคม ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A จะระบาดสูงสุด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี กล่าวต่อไปอีกว่า ส่วนที่เป็นข่าวไม่อยากให้พี่น้องไปวิตกกังวล ตนไม่ได้สนใจอะไรเลย และต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่เลือกนายกโบลิ่ง ชาวนครรังสิต ให้โอกาสลูกชายได้กลับมาทำหน้าที่ ผมยืนยันว่าลูกชายผมสั่งสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักเด็ก รู้จักผู้ใหญ่ จะไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวกับใครเด็ดขาด ขอบคุณครับ ขณะที่นายวันเฉลิมอยู่บำรุง นักการเมืองชื่อดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้ว่า โดยระบุสั้นๆ มึงไม่กลัวเขา แล้วใครเขากลัวมึง ด้านนายสวงเทียนทอง ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งพรรคอาจต้องเรียกมาสอบถาม ในฐานะสมาชิกพรรคว่าเหตุใดจึงต้องโพสต์ข้อความลักษณะเช่นนั้น ตนก็ได้ติดตามข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นความอึดอัดของตัวสส ที่ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมา 1-2 เดือน ค่อนข้างหนักสำหรับครอบครัว ทั้งเรื่องโซเชียลมีเดีย และหลังเลือกตั้งเสร็จ ก็ยังพูดจาดูถูกผู้ที่ไปลงคะแนนให้ จึงอาจเป็นความอัดอั้นส่วนตัว และล่าสุดนักข่าวพยายามสอบถามนายมนัสนันว่า ไออักษรย่อตัวเจหมายถึงใคร นายมนัสนันตอบนักข่าวว่าไม่ได้หมายถึงใคร ขอให้จบเท่านี้ ไม่มีอะไรครับ ก่อนที่จะรีบขึ้นรถเดินทางกลับไปทันที